สังคมเราถ้ามีประเด็นอื่นนอกเหนือรัฐธรรมนูญก็น่าจะดูดี แต่ ผมก็ตั้งคำถามว่าประชาชนมีความรู้ความเข้าใจเพียงพอไหม
นั่นน่ะอืม
เอ็มโอ
ค่ะ
ยู คืออะไร ก็เหมือนเนี่ยเราพูดภาษาเท่ๆเนี่ยทุกวันเนี่ยมันคำอย่างศัพท์ เทคนิคสูงๆอย่างว่าอัลกอริทึมอย่างเงี้ย
อา
ผมก็ยังไม่รู้ว่าคืออะไร ผมก็นั่งหน้าทึ่มอย่างเงี้ยมันมันคืออะไร ฟังแล้วมันดูดี
ค่ะ
คือต้องการให้เห็นว่า มีถ้าจะเข้ากระบวนการผมไม่ติดขัดแต่ต้องมีเวทีในการดีเบตให้ข้อมูลกับประชาชนทั้งสองข้าง
อืม ค่ะ
นะครับแล้วคือคือจัดให้ผมสักสักหมายถึงว่าให้ผมเป็นคนดูอะนะพี่ปูจัดเชิญอาจารย์ปานเทพ
อืม
อาจารย์อัครพงษ์เนี่ยมาในเวทีนี้หน่อย
ค่ะ ค่ะ
คือทั้งสองข้างทั้งสองท่านก็มีข้อมูลที่มีน้ำหนักคนติดตามเยอะ อันนี้ก็จะเป็นประโยชน์กับประชาชน ถ้าเข้าถ้าประชาชนได้ข้อมูลเพียงพอเนี่ยสำหรับผมกระบวนการประชามติไม่ไม่ใช่ปัญหาผลจะเป็นยังไงก็ตามแต่มันถ้าในหลักสากลจริงๆนะมันเป็นสิ่งที่อำนาจฝ่ายบริหารเนี่ยมีอำนาจความรับผิดชอบ
ค่ะ อืม ค่ะ
ยกเลิกหรือพิจารณาได้เอง โดยไม่ต้องผลักภาระตรงนี้ที่ประชาชนไม่พร้อมเนี่ย
อาค่ะ